สวัสดีทุกคนเจอกันอีกแล้วในครัว วันนี้ก็อากาศดีดีที่สวีเดนเพิ่งไปเดินออกกำลังกายมาแล้วก็ต้องมาเตรียมอาหารเย็น วันนี้ท่านยมเขาอยากจะกินกุ้งย่าง ก็จะลองทำน้ำจิ้มทะเลใหม่ดูซิว่าท่านยมจะชอบไหมมาไปดูกุ้งกัน ก็จะมาเตรียมกุ้งสำหรับไว้ย่างเย็นนี้ เดี๋ยวแกะกล่องก่อน Black Tiger Shrimp กุ้งนี่มันหมดอายุตั้งแต่ปีที่แล้วทุกคน แต่ไม่เป็นไรมันแช่แข็งอยู่แล้วกินได้ อะไรที่แช่แข็งกินได้ทุกอย่างทุกคน อุ้ยแต่ตัวมันเล็กอะธรรมดาตัวมันจะใหญ่กว่านี้นะธรรมดาที่เคยซื้อคราวที่แล้วตัวเท่าแขนเนี่ย นี่มันตัวเล็กมากเลยอะ แล้วไอ้กุ้งที่เราซื้อคราวนั้นมันเป็นสีออกสีน้ำตาล อันนี้มันออกสีฟ้า ซื้อผิดแล้วแหละให้ท่านยมซื้อเองนะให้เขาไปหยิบเลือกเองนะแต่เขาเลือกไม่เป็นดูเขาไปเลือกใหม่เนี่ยโทมัส คอม จะให้ท่านยมดูสิว่า ซื้อถูกหรือซื้อผิดเนี่ย Jag tror du har plockat fel sort räkor. De är så små. ตอนนี้เราก็จะผ่า หลังมัน เพราะว่าเวลาย่างเราจะ แบะมันออก ตอนนี้กุ้งก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วผ่าหลังอะไรเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนแล้วก็พอ ตอนเย็นเดี๋ยวจะปิ้งแล้วค่อยเอามาทานนะตอนนี้ก็ได้เวลามาทำ น้ำมันที่เอาไว้ทาตัวกุ้งก่อนที่จะปิ้งนะมันก็ไม่มีอะไรก็มีน้ำมันมะกอก มีเกลือ มีกระเทียมแค่นั้นเองมันไม่ยุ่ง เสร็จแล้วก็ใส่เกลือตามใจฉันเหมือนกัน เสร็จแล้วก็น้ำมันมะกอก เสร็จแล้วนะน้ำมันเอาสำหรับไว้ทากุ้งตอนจะปิ้งบางคนอาจจะคิดว่าทำไมไม่ใส่พริกไทยหรืออะไรเงี้ยไม่ใส่เพราะว่าอะไรเวลาเราทำน้ำจิ้มแล้วว่ามันจะไปตีกันนะในความรู้สึกของเราขั้นตอนต่อไปทำอะไร จะไปตำน้ำจิ้มทุกคนที่ไม่ชอบที่สุดก็คือต้องทำน้ำจิ้มทะเลแต่คราวนี้จะทำนิดหน่อยเพราะว่าทำเยอะๆทีไรเหลือทุกครั้งเลยก็เลยพยายามจะคราวนี้จะทำให้น้อยลงหน่อยนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาปิ้งกุ้งแล้วนะ เดี๋ยวจะมาเอาน้ำมันทามันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปปิ้งกัน ทาให้มันทั่วเข้าไปในเปลือกด้วย กุ้งมาเรียงไว้ตรงในนี้ เพราะว่าถ้าเอาไปปิ้งบนบาร์บีคิวโดยตรงเลยแล้วมันจะไหม้ ถ้าเอาไอ้นี่รองไว้แล้วมันทำง่ายกว่า มันจะกลับไปกลับมาได้ง่าย Akta så inte.
Nej, det är inte. Jag är inte tillräckligt bra.
Nu tror jag det är bra, va? Ska du titta? Va?
Nej, vi kör lite till.
โอเค วันนี้ท่านยม <laughs> ท่านยมจะเป็นคนจัดการ <laughs> ดูสิท่านยมจะชอบน้ำจิ้มวันนี้ไหม ชิมก่อนดิ ชิมเนี่ย <laughs> กินดิ Lite torrt, va? ฮะ รู้สึกว่ามันจะแห้งไปหน่อยทุกคน แต่ว่านะ แต่คราวนี้ปิ้งแบบว่าไฟอ่อนไปหน่อย ถ้าใช้ไฟแรงอีกหน่อยก็คงจะมันก็คงจะสุกเร็วนะ ทีนี้มันแห้งเนี่ย เนื้อมัน Så du måste smaka på น้ำจิ้ม så jag kan avsluta video. <laughs> ท่านยมจะลองน้ำจิ้มแล้วทุกคนดูก่อน เผ็ดนะทำ <laughs> เอามาที่กิน
อร่อย
ไม่เผ็ดเหรอเผ็ดไหม
เผ็ดเผ็ดอร่อย
เผ็ด เผ็ดนิดหน่อย แต่อร่อย
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวมากไป
อืมเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมากโอเค น้ำจิ้มวันนี้แสดงว่าไม่อร่อยเพราะว่ามันเปรี้ยว
ทำไมอร่อย ใช่ไหมอร่อย
น้ำจิ้มไม่อร่อยเพราะว่าท่านยมบ่นเปรี้ยว
อืม น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยเหรออร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อย
นิดเปรี้ยว
นี่เปรี้ยวนิดหน่อยไม่อยากจะให้เมียเสียหน้าเขาก็เลยไม่อยากจะพูดแบบว่าไม่อร่อยเขาเพราะว่าถ้าลับหลังกล้องนะคะจะต้องบอกว่าไม่อร่อยเพราะมันเปรี้ยวเกิน เขาไม่อยากให้เมียเสียหน้าไม่ใช่อะไรหรอกใจดีมากท่านยมขอบคุณมากท่านยม งั้นเราเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊าย